นี่หรืออัครสถานบ้านทรายเงิน
ใช่
ดิฉันพจวรรณพินิจพิจารณานันท์ค่ะ
ลูกสาวคุณลุงพันลบ พี่ชายหม่อมแม่ ทนายประจำตระกูลดีเอ็มมาบอกแล้วล่ะ ว่าก่อนที่คุณลุงจะเสียท่านฝากฝังให้คุณมาอยู่ที่นี่เพราะว่าใกล้มหาวิทยาลัยที่คุณเพิ่งสอบเข้าได้เชิญครับ
ให้แม่บ้านมาพาดิฉันเข้าไปก็ได้นะคะคุณชายจะได้ไปทำธุระ
ใครบอกว่าผมมีธุระ
ก็เห็น ใส่ชุดจัดเต็มขนาดนี้เป็นใครก็ดูออกค่ะ <laughs> เมืองไทยร้อนอย่างกับนรกมีแต่คนบ้าเท่านั้นแหละค่ะ <laughs> ที่ใส่จัดเต็มอยู่บ้านนะคะ
ผู้ดีมีชาติตระกูลก็แต่งตัวให้มีภูมิฐานมีฐานะแบบนี้แหละ อีกอย่างนะบ้านทรายเงินแห่งเนี้ยติดแอร์ทั้งหลังเย็นฉ่ำจนต้องใส่เสื้อขนสัตว์แล้วคนในตระกูลโชติช่วงชัชวาล ไม่มีใครรู้จักคำว่าร้อนหรอกครับ
ตาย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 โอ้อีแป้นแล่นลึกเท่าตึกแขกอกต้องแตกตายแล้วคุณแม่ค่ะ
คุณพจวรรณ แผ่นดินไหว
นางพจวัน มาถึงแกก็อ่อยพี่ชายกลางเลยเหรอ เรื่องนี้ต้องรู้ถึงหูหม่อมแม่
หม่อมย่า
หม่อมแม่ทั้งโบทั้งร้อยไหมทั้งดึงหน้าจนขนขาเนี่ยแทบจะขึ้นมาอยู่บนคออยู่แล้วหล่อนยังกล้าเรียกว่าหม่อมย่าอีกเหรอ
ชมใช่ไหม
ชมสิคะหม่อมแม่แหม ใครจะกล้าว่าหม่อมแม่ก็หม่อมแม่หน้าเด็กจะตาย
อย่างเนี้ยมันไพร่สะทุนกระดุมผี ตาต่ำอย่างเงี้ย ถึงได้มองไม่เห็นความงามของฉันยังไง
ใช่ค่ะ
หม่อมอาเป็นน้องของคุณพ่อถ้าฉันเป็นไพร่หม่อมอาก็เป็นด้วย
โอ้ยอีนี่ปากดี
ดีค่ะหม่อมแม่ค่ะครั้งเดียวไม่พอค่ะต้องขออีกฉาดค่ะ
เอาให้ได้เท่าอีก
นี่นะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะหญิงเล็ก
ร้องอ้าว อะไรล่ะ
หยุด
หายจะมาใจอ่อนเพราะเห็นนี่ให้ท่าระถวยกล้วยแข็งขึ้นมาทันทีอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยชายนี่
ก็หม่อมแม่ไปว่าเขาก่อนนี่คะ
ก็มันเป็นเรื่องจริง อย่างเนี้ยแม่มันเป็นแม่ค้า มันถึงได้เป็นพวกรากหญ้าอย่างเงี้ยมันนะไม่ได้เชื้อขัตติยาจากของคุณพี่พันลบเลยแม้แต่นิดเดียวที่ต่ำอย่างนี้ไง ไม่เห็นความสวยงามของฉัน
โคตรไร้สาระ
ขอโทษที่เถียงนะคะหม่อมอา
แค่ไหว้เหรอ นี่ ลงมากราบตรินฉันเลย
ละครไทยขั้นสุด ขอโทษค่ะหม่อมอา
แล้วก็ไม่ต้องมาเรียกฉันหม่อม เพราะว่าหล่อนกับฉันเนี่ยไม่ได้เป็นญาติหล่อนเข้ามาอยู่ในเนี้ยก็เพียงแค่คนใช้เพราะว่าหล่อนน่ะไม่ได้เป็นญาติกงกับฉัน
หม่อมแม่
ใช่ ใช่นี่มาขัดหม่อมแม่อย่างนี้ตลอดเวลาไม่เข้าข้างเดี๋ยวจะตัดออกจากกองมรดก
ฉันหาพินัยกรรม ที่ซ่อนอยู่ในบ้านหลังนี้เจอเมื่อไหร่ แกจะต้องลงมากราบเท้าฉัน วันที่สั่งให้ฉันเผา
ที่ตาย
ชายเล็กมัวแต่วิ่งเล่นแบบนี้เดี๋ยวบอกแม่ก็ดูเอานะคะ
หม่อมแม่กับพี่หญิงเล็ก ออกไปข้างนอก
ได้ยินว่าจะไปร้อยไหม ร้อยไหมเขาเรียกว่าร้อยไหมค่ะ
นี่พี่พจมานต่อไปเนี้ยเขาจะมาอยู่กับเราชายเล็กเนี่ยนะเขาเป็นออทิสติกเป็นมาเป็น10 กว่าปีแล้วครับชอบทำตัวเหมือนเด็กแล้วก็ชอบพูดคำผวนแบบนี้แหละ คุณอย่าไปตกใจนะครับหม่อมแม่เนี่ยมอบหมายให้ผมมารับสั่งให้คุณเป็นคนดูแล
แล้วก็ทำความรู้จักกันไว้อ้าวสวัสดีเขาหน่อยเร็ว
พี่พจวันสวัสดีครับ
ค่ะ
เอาละสองคนนี้เนี่ยจะได้ทำความคุ้นเคยกันเดี๋ยวผมขอตัวแล้ว
ได้ค่ะยินดีนะคะงั้นชายเล็กค่ะพาพี่พศไปที่เล่นเล็กหน่อยนะคะ
ได้ครับ
ชายเล็กอ่านเล่มนี้ไปก่อนนะคะเดี๋ยวพี่พศหาหนังสือที่สนุกกว่านี้มาให้อ่าน
ชายเล็กมองไม่เห็น ชายเล็กสายตาไม่ดี ดีแต่หู
ดีแต่หูดูแต่
ไม่ต้องผวน
โอเคจบ <laughs> ถ้าอย่างนั้น ฟังนี้ไปก่อนนะคะ
นี่ แกเข้ามาทำอะไรที่ห้องนี้
พาคุณชายเล็กมาอ่านหนังสือค่ะ
ตอแหล ถ้าแกเอาชายน้อยมาอ่านหนังสือในเนี้ย เปิดหีบทำไม
ฉันต้องการดูพินัยกรรม
เฮ้ย คุณพูดอะไรอ่ะคุณพจวรรณ
คุณแม่ของคุณแย่งบ้านหลังนี้ไปจากพ่อของฉัน
ไม่จริง
เปิดดูสิคะแล้วคุณชายจะรู้ว่าใครคือทายาทตัวจริง
ไม่นะเอามานี่ไม่ได้ไม่ได้เอามานี่เอามานี่
ไม่จริง หมอแม่
ไม่จริงอะไรลูกไม่จริงอะไร
อ่านเลยค่ะทุกคนจะได้รู้ความจริงว่าใครคือทายาทตัวจริงของบ้านหลังนี้
แต่หมอแม่ไปคะ ชายจะไม่ยอมให้ใครมาตราหน้าว่าเราเป็นคนเลว
ขอร้อง อ่านชื่อทายาทตัวจริงของบ้านทรายเงินเลยค่ะ
เจ้าของบ้านทรายเงินตัวจริงก็คือ คุณพจวรรณพินิจพิจารณานั่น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 
บ้านหลังนี้เป็นของฉัน คุณพ่อคะ ในที่สุดพ่อก็นำบ้านหลังนี้กลับมาเป็นของพินิจพิจารณานั้นได้สำเร็จแล้วนะคะ
ฉันจะมาให้แกไปได้ง่ายๆหรอก
หม่อมแม่ไปคะแย่งบ้านเขามายังจะฆ่าเขาอีก
ลูกรู้ไหม ว่าตอนเล็กๆอะแม่ขาดความอบอุ่นขนาดไหนท่านพ่อท่านแม่ ก็รักแต่ลูกผู้ชายพี่พันลบส่วนแม่เหมือนอย่างคนใช้ แม่สิ แม่ถึงได้ต้องทำอย่างนี้กับมันไง
แต่หม่อมแม่ไหมคะชายจะให้หม่อมแม่เป็นฆาตกรไม่ได้
แม่จะเป็นฆาตกรทำไม
งั้น
คนที่จะทำให้หม่อมแม่ นี่ไง
ชายเล็กไม่อยากเป็นแพะชายเล็กอยากเป็นเป็ดหัวยักษ์
เป็ดหัวยักษ์ปักหัวยักษ์
ไอ้นี่ลุกขึ้นมาเล่นคำผวน
เดี๋ยวก่อนทำไมต้องฆ่าต้องแกล้งขนาดนั้นแค่ขังไว้ก็พอแล้ว
พี่ทำไม่เคยดูละครไทยหรือยังไงนะคะที่ขังไว้ทีไรนะก็หนีออกไปแจ้งตำรวจได้ทุกทีเลย บ้าบอฟังหมอแม่จะได้จบจบ
นั่นแหละ โอ๊ย ตายแล้วทำไมอยู่ๆมันเด้งขึ้นมาได้อย่างนี้นะ
ในที่สุด บ้านทรายเงินหลังนี้ ก็เป็นของพินิจพิจารณานั่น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 
โอ้ โอ้
โอ๊ย โดนแกเลย
เจ็บไปสิ
นอนเต็มๆเลย
ว่าสวย
โอ้คุณหนูอ่ะ เล่นจริงอ่ะเจ็บมาก
คุณพยาบาล
นี่เลย
อุ๊ยคุณหมอ นายชิด ขอโทษทุกคนนะคะ
คุณหนูอ่ะ
คราวนี้ เป็นพจวันมาทวงบ้านทรายเงินจากหม่อมอาค่ะ
แต่ว่าพจวันเขาเรียบร้อยไม่ใช่หรอคะแล้วทำไมสภาพแต่ละคนสะบักสะบอมอย่างนี้แล้วคะ
โอ้โห
อัพเวลมั้งครับ หรือว่าโพจมานเวอร์ชันบู
ขอโทษทุกคนนะคะ เมื่อไหร่ฉันจะหายจากไอ้โรคแบบชอบสวมบทบาทเป็นตัวละครนี้สักทีอะค่ะคุณหมอ
ยังตอบไม่ได้ครับ ช่วงนี้คุณหนูอาการกำเริบน้อยลง ก็เป็นสัญญาณว่าจะหายดีแล้วล่ะ
โอ้ยโหคุณหนูค่ะคุณหนู ต่อให้อาการเนี่ยมันกำเริบมากหรือน้อยอ่ะ พวกเราอ่ะก็จะอยู่เป็นกำลังใจเคียงข้างคุณหนูตลอดไปนะคะ
สวย
คุณหน
ใช่ค่ะ
ู
คุณพยาบาล
คุณหนูค่ะ
โอ้ยคนดูจะเซ็งไหมวะโดนหลอกทั้งเรื่องแบบเนี้ย
เราเนี่ย